สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย้เย้ วันนี้นะคะเราก็จะไปเดินตลาดกันค่ะ เนื่องจากเป็นวันตรุษจีนนะคะเพื่อนๆ วันตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อยู่กับพ่อกับแม่ไปนานๆเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ้ย นี่มันสี่ทุ่มแล้วนี่นาอ๋อเจ้าอ๋อเจ้าตื่นแล้วตื่นได้แล้วอ๋อเจ้า เจ้าค่ะท่านพี่ ข้าตื่นแล้ว ข้าจะไปเดิน ตลาด ปะปะ เดี๋ยวพี่พาอ๋อเจ้าไป เย้ ท่านพี่ใจดีที่สุดเลย ข้ารักท่านพี่มากๆ ข้าก็รักเจ้าเหมือนกันแหละ แม่ทองเอก ค่ะ นี่ไงตลาดที่เจ้าชอบ ออกมา ร้อนเหลือเกินเจ้าค่ะท่านพี่ อืม แม่ทองเอกเอ้ย มีอะไรเจ้าคะ เห็นไหม ทุกคนเขาก็ถือพัดไปกันหมดนั่นแหละ ดูซิว่ามีเพื่อนข้าหรือเปล่า แป๊บนะ แม่ทองเอกเดี๋ยวพี่มา ไปไหนเหรอคะ ไปขี้ เฮ้ย ไม่ไหวละปวดอึมานานแล้วเนี่ย อั้นตั้งแต่ตอนเช้า เฮ้ย โอ้ย ขี้แข็งซะเหลือเกิน โอ้ย อือ ขี้แข็งเหลือเกิน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินผัก ท้องผูแล้วแน่ๆเลย นานจังเลย งั้นเดินตลาดรอท่านพี่ก่อนเลยก็ได้ เอ๊ะ นี่อเจ้า หญิงเมืองนี้งามกว่าผู้ใดก็คือข้า ข้างามกว่าผู้ใดทุกคน <laughs> สวยสิ ผู้ชายมองฉัน มีอะไรกินบ้างนะ <gasps> น้ำแข็งใสโบราณ โอ้โห โบราณมากเลยอะ โบราณ นี่โคตรโบราณเลย แต่ว่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องหมุนน้ำแข็งใสไม่ใช่เหรอ เออ จริง สีอะไรก็เลือกมาเลยจ้า สามร้อยบาทจ้า สีอะไรดี เอานี้ก็แล้วกัน เอาฝากท่านพี่ด้วยอะ เฮ้ย ตังค่าจะหมดตูดอยู่แล้ว เฮ้ย นี่คืออีหยังก็ เป็นลูกซิมจิ้มจิ้มซอสมะเขือเทศกับ มายองเนสเจ้า โอ้โห ลูกชิ้นจิ้มช็อกโกแลตเหรอ จ้าจ้าหรือว่าจะให้จิ้มขี่เจ้า เฮ้ย งั้นเอามาสองไม้จ้ะ ขอบคุณมากเจ้า ร้านนี้รู้สึกว่าคนก็เยอะอยู่เหมือนกัน <gasps> ผู้ชายหล่อมากเลยอะสเปคฉันเลยอะหือ น่าจะเป็นพี่ไบร์ทพี่วินนะ ถ้าเกิดเป็นพี่ไบร์ทนะ หัวใจฉันอะ คง ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คงจะหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วละมั้งเฮ้ยแต่ไม่ได้ หน้าพี่เขาจมูก โอ้โห เหมือนพี่ไบร์ทเดะเลยอะแต่อันนี้จมูกแมบอะ ดั้งแมบ ขายสัตว์จ้ะอันนี้อะไรอะคะ อ๋อนี่คือแอปเปิ้ลจุ่ม จุ่ม น้ำตาล กับ ช็อกโกแลตเจ้า เอามาสองอันเจ้าอุ๊ยอันนี้ราคาถูกมากเลยอ่ะ โอ๊ยเมื่อไหร่ท่านพี่จะมาเนี่ยรอนานแล้วเนี่ยโอ๊ยเฮ้ย ขี้สุดทักสักทีเฮ้ย แม่ทองเอกคงคิดถึงพี่ แล้วละมั้งอ้าวแม่ทองเอกหายไปไหนเนี่ยแม่ทองเอกแม่ทองเอกอยู่ไหนแม่ทองเอกของพี่ เจ้ารู้จัก เจ้าเห็นแม่ทองเอกหรือไม่ แม่ทองเอกไหนหรือเจ้าคะข้าไม่เห็นรู้เรื่องไม่รู้จักเลยเจ้าค่ะ อ้าว แม่ทองเอกดังจะตาย ว้าวผู้ชายเฮ้ยฉันเป็นผู้ชายเหมือนกันนะจะชอบผู้ชายได้ยังไงอะ แม่ทองเอกจะมาทำอะไรที่นี่ ก็มาเดินสิเจ้าคะจะให้มาทำอะไรได้ล่ะเจ้าคะท่านพี่ ถ้างั้นก็เดิน ดูงานตังเจ้าหมดหรือยัง ยังเลยเจ้าค่ะเหลือตั้งสี่ร้อยสองเหลือตั้งสี่พันสองร้อยนะเจ้าคะ มามาเดี๋ยวข้าเลี้ยงเจ้าเอง แต่ว่าข้าซื้อของเกือบจะหมดแล้วนะเจ้าคะ อีกหลายร้านเลย สายไหม กี่บาทละเจ้า ท่านพี่จะพูดเจ้าคะหรือ ท่านพี่จะพูดเจ้าคะเหรอคะ ใช่ใช่ ข้าติดจากเจ้าแล้วแหละ เอาสายไหม กี่สีล่ะ สีอะไรก็แล้วแต่อะเอามาสองอัน ปะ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 ข้ายิ่งรีบอยู่ เอ่อ ผัดหมี่จ้าผัดหมี่ เดี๋ยวนะ ท่านพี่ทำไมพ่อค้าปากแดงอย่างนั้นล่ะสงสัยน่าจะไปจุ๊บปากกับใครมาแน่ๆเลย เจ้าก็คิดไปอย่างนั้นแหละนอ เฮ้ ผัดหมี่แม่จ้าผัดหมี่ ลุงคะลุงเป็นผู้ชายหรือกระเทยคะ เป็นกระเทยค่ะตายแล้วเฮ้ย เออ เพิ่งบอกนะเนี่ยเห็นไหมฉันทาลิปอะสวยปะล่ะ สวยจ้ะแล้วจะเอาผัดหมี่ไหมเอาค่ะเอาค่ะ เอามาสองห่อเลย โห ผัดหมี่มีสองร้านเลยเหรอเนี่ยผัดหมี่จ้าผัดหมี่ผัดหมี่เค็มๆจากขี้ตีนฉันเลยจ้า งั้นเอามาสองห่อก็แล้วกัน จ้าขอบคุณนะจ๊ะแม่นาง อันนี้อะไรอ่ะ <gasps> กระเทยอีกแล้วเหรอเนี่ยแฝด เอา ขายหมูปิ้งยังไงเหรอครับ ขาย ชิ้นละห้าบาทหุยถูกมากเลยโอ้โห my god ละห้าบาทจริงๆเลยนะเนี่ย นี่อ๋อเจ้าตังค่าจะหมดแล้วไม่ค่ะยังเหลืออีกตั้งสองล้านเนี่ยเจ้าค่ะท่านพี่ งั้นเอามะม่วงย่างหน่อยจ้า ไม่ใช่มะม่วงย่างขอรับ อันนี้เป็น นี่คือข้าวโพดปิ้งขอรับ ข้าวโพดไม่ใช่พะโพด ขอรับ ว้าว อะไรเนี่ย โอ้ปลาหมึกย่าง อันนี้ก็กระเทยอีกแล้วเหรอเนี่ยครับ ดิฉันคือกระเทยเจ้าค่ะ แม่นางรู้ใจฉันจริงๆเลย เอ๊ะ อย่าอ้วกใส่ร้านฉันนะเจ้าคะ ไม่งั้นฉฉันจะฆ่าแกแน่ งั้นเอามาสองไม้ กระเป๋าข้าเต็มแล้วแม่นาง แม่ทองเอก อ้าวเหรอเจ้าคะ ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ตังเจ้าแล้วล่ะ โหท่านพี่อ่ะเอามาสองไม้เจ้าค่ะ ตังข้าจะหมดเพราะงานนี้นี่แหละ อันนี้อะไรเหรอ อ๋อข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าค่ะในนี้เขาบอกว่ามันจะมีชีสเยิ้มๆออกมาด้วยเจ้าค่ะ งั้นเอามาสองไม้จ้ะใช้เงินฟุ่มเฟือยจริงๆเลยนะแม่ทองเอก เฮ้ย ท่านพี่จะบ่นอะไรข้าหนักหนา ท่านพี่ข้าอยากได้ลูกโป่งไก่อ่ะ โอ้ ปัญญาอ่อน หึกลับบ้านไป ท่านพี่เจอหวายลงหลังแน่ ไปตังหมดตูดแล้ว ข้าจะกลับบ้าน เจ้ากลับเร็วจังเลยแม่ทองเอก ไม่คุยกับเพื่อนหน่อยหรือ ไม่เจ้าค่ะ ที่นี่มีแต่พวก แกงกะหรี่ทั้งนั้นเจ้าค่ะ ข้าไม่ชอบ นี่มันตีหนึ่งแล้วเนี่ยเจ้าค่ะท่านพี่ ข้ายังไม่ง่วงเลยอ่ะ งั้นกลับบ้านไปแล้วก็ค่อยไปนั่งกิน ปะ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  แม่ทองเอกเอ้ย ไปหาว่าเขาอย่างนั้นได้อย่างไร ข้าพูดเล่นเจ้าค่ะท่านจะซีเรียสอะไรขนาดนั้นล่ะเจ้าค่ะ ข้าซีเรียส ข้าแค่หยอกเล่นแค่นั้นเอง ท่านพี่จะโกรธอะไรมาก ไปะ ช่วยกันแบกกลับบ้านกันเถอะจ้ะท่านพี่ ไปเร็วๆคิดข้าจะหลุดตูดอยู่แล้วเนี่ยท่านพี่ ใครบอกให้เล่นเองล่ะแม่ทองเอก ท่านพี่ก็ช่วยข้าหน่อยสิ ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เฮ้ย มาวางไว้ตรงนี้นี่แหละ ถึงบ้านแล้ว ปล่อยมือข้าได้หรือยัง นั่งกินข้างนอกนี่แหละเจ้าค่ะท่านพี่ จ้าแม่ทองเอก ฮ่า งั้นข้านั่งตรงนี้นะแม่ทองเอก ค่ะท่านพี่ อ่ะ เดี๋ยวข้ากิน เดี๋ยวข้ากินด้วย อร่อยไหมล่ะจ๊ะ ข้ายังไม่ทันได้กินเลยถ้างั้นข้าขอกินของข้าก่อนนะจ๊ะ น้ำแข็งใส อร่อยอร่อยท่านพี่ลองชิมไหมเจ้าคะ ไหนท่านพี่อยู่ตรงไหน ท่านพี่ไปลอยอะไรบนอากาศเหรอเจ้าคะ โอ้พี่ได้สีเหลือง อร่อยมากเลยเหมือนกองขี้เลยที่พี่ขี้ตอนนั้นอ่ะเฮ้ยข้าจะอ้วก อันนี้บานาน่ากล้วยนี่นา อ่ะท่านพี่ลองชิมดูเจ้าค่ะ ทำไมท่านพี่ไม่เห็นชิมของข้าเลย ชิมแล้วจ้าชิมแล้ว หุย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 อร่อยอร่อย อร่อยจริงไหมเจ้าคะ ของข้าได้ แอปเปิลเคลือบ ช็อกโกแลต ข้าได้เคลือบน้ำตาล ท่านพี่กินก่อนเลยก็ได้นะคะ ข้าได้ปลาหมึกย่างสีน้ำตาล น่าจะย่างไม่ไหม้เลยเจ้าค่ะ กินแล้วก็ไปขี้นะจ๊ะ เดี๋ยวตดใส่ผ้าห่มมันจะเหม็น โอ้ยท่านพี่ก็ได้หนอ โอ้ อร่อยมากเลยเจ้าค่ะท่านพี่ ไส้กรอก ข้าก็ว่าอร่อยเหมือนกัน อ่ะ ข้าจะกินสายไหมของเจ้าแล้วนะ ถ้าเกิดเจ้าไม่กิน เจ้าค่ะ ข้าไม่กินของเล่นปัญญาอ่อนดอก ท่านพี่ ข้าอิ่มแล้ว ข้าขอไปนอนก่อนนะเจ้าคะ ไปขี้ก่อนก็ได้มั้ง เจ้าค่ะ ไปขี้ดีกว่ากรูเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว นอนดีกว่าอือ เอาหัว เอ้ยนอนดีกว่า แม่ทองเอกสุดที่รักของพี่ เจ้าไม่รู้เลยเหรอว่าข้าเป็นห่วงเจ้าแค่ไหน เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนางตื่น ห้ามห้าม <coughs> แบ่งที่ให้ข้านอนก็ได้ละมั้งแม่ทองเอก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ทุกคนต้องกินผักเยอะๆนะครับ ไม่งั้นจะท้องผูกเหมือน ข้า แล้วก็ขี้แข็งขี้ไม่ออก บ๊ายบายค่ะ